ว่าไงลุง
ทำอะไรมึงเนี่ยเป็นที่อะไร
จะรับทุกงานไม่ได้เลยเว้ยตะก๊อฟเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
มันรับทุกงานทุกอยู่ทุกที่อยู่ทุกทาง
อาวุธที่นี่มันตีง่ายไหมแฟง
ตีง่ายครับมัน fix ครับ มัน fix ว่า
ตีง่ายแต่นาน
ใช่หรอ
ไม่นานไม่นานพี่
ใช่หรอเดี๋ยวนี้ไม่นานแล้วหรอ
ไม่นานแล้วพี่มันตีได้ทีละ10แล้วเนี่ยนะ10เหรียญ10เหรียญ
โคตรนานอ่ะ
ตีแบบว่า fix เอาเหรียญแตกครับลุงแต่ว่าถ้าตีบวกต้องลุ้นดวง
ต่อที่ไหนอะ ไอ้เชี่ยนี่รู้จักเขาไปทั่วนะไอ้สัตว์
อ้าวผมรู้จักทุกคน
ขายใหญ่แท้มึงน่ะ
เนี่ยไอพี่ชอบอ่ะ
ชอบอุ้มอยู่
อันนี้ลุงน่าจะคุ้นครับคนนี้
โอ้โหไอ้ขยะไอ้เหี้ย
อุ้ย คุณ ว่าไงลุง
ทำอะไรมึงเนี่ยเป็นที่อะไร
จะรับทุกงานไม่ได้เลยเว้ยตะก๊อฟเนี่ย
เหี้ยเอ้ย
มันรับทุกงานทุกอยู่ทุกที่อยู่ทุกทางจริงๆนะเว้ย
ไปไหนก็เจอมันชีวิตนี้กูจะไม่เจอมันสักวันได้ป่ะไอ้สัตว์
เอ้ยลุงมาไงอ่ะ
กูก็เดินมาสิเหี้ยมาไงอ่ะ
เฮ้ย
นั่งรถมาเนี่ย
เฮ้ย
ของจริงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมากาชาได้ที่ไหนเนี่ย
นายกไปไหนอะพี่ก๊อฟพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
เดี๋ยวผม report
เฮียมันเช็คกูแล้วไอ้สัตว์มันเช็คของเฮียมันเช็ค
โอ้ลุงแต่งตัวเด็กช่างเงี้ย
เฮียมันเช็คไอ้สัตว์เอ้ย
ลุงที่โดนนะที่ตัวตึงเยอะนะลุงบอกให้
ไอ้เฮียแม่งเช็คไอ้เฮียแม่งเช็ค
ที่นี่U12อ่ะ
ทีเรียกนายกให้หน่อยดิ
ไม่ดีสิ
มึงเป็นอะไรอ่ะสภาเหรอโอเคสภาสภา
เพื่อนชอบลุงเลยว่ะ
สภา
ไม่รู้ผมว่าหาให้เดี๋ยวหาให้นายกใช่ปะ
อันนี้มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรสภา
เป็นสภา
report ไปแล้ว
พี่กอฟโทรหาบอลได้ไหมพี่เบอร์456789พี่
นี่มาแล้วครับลุง
วายนม
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
ออกกาชาใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
กาชาของแพทลุงเดี๋ยวเอาเข้ามาพรุ่งนี้ครับเพราะว่ามันรีไปลุงมากระทันหันมากเลยขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้ครับ
พรุ่งนี้อีกแล้วเฮียดับฝันไอ้เฮียดับฝัน
พี่มา
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยจริงครับ
หนึ่งเล่ม
กระทันหันจริงๆ
ซื้อเวเบตหาหนึ่งเล่มกับอะไรกับเงินเท่าไหร่
เฮ้ยกดมือถือยังไงอ่ะ
เงิน M1 ใช่ปะ
ไปที่อื่นก่อนได้ปะไปที่อื่นก่อนได้ปะทั้งมัน
เขาไม่ยอมหายซื้อเวเบตสองเล่มใช่ปะสรุปไง
ไม่
เฮ้ยฮัลโหลมึงสรุปมึงยังไง อ้าว
เอาเมื่อกี้บอก
ก็ตามที่น้องพี่บอกอ่ะคือน้องพี่บอกข้อเสนอยื่นข้อเสนอใหม่ไหมผม
ก็นั่นแหละครับ
กับสวิเวทหนึ่งเล่ม
แล้วก็เฟลคอยด้วยครับทั้งตัวนะ
เออต้องอย่างนั้นอยู่แล้วทั้งตัวอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้จริง
ครับอันนี้ไม่ส่วนนะ อ่ะสรุปเอางี้ดีกว่าครับคุณยังไงอ่ะ เอาเป็นสวิปเบตหายเล่มหนึ่งเฟลคอยแล้วก็เงิน M หนึ่ง
แล้วก็เงิน1 M ใช่ครับ
ใครครับใครจะหาย
ครับแต่ว่าขอเอาบัตรประกันเก็บตู้กันแล้วก็ไปเอาไปก่อน
เฟลคอยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเอ้ามันไม่หายเหรอ
ก็หายไงก็เอาหาย
ไม่เฟลคอยก็คุณจะเอาเฟลคอยได้ไหมเหรออ๋อเอาเฟลคอยหายทีเดียว
เอาหายครับมันอุ้มไม่ได้เอ้ยมันให้ไม่ได้ครับ
เฟลคอยพี่เท่าไหร่ครับเฟลคอยไม่เท่าไหร่
พี่ไทยพี่ไทยพี่ไทยพี่
ไทย
แล้วคนเนี้ยครับคนนี้มีเท่าไหร่
ไทย
ไม่ใช่ไทย
ผมไม่มีครับเพราะผมตีทีเดียวเลย
ทำอะไรเนี่ย เป็นไป
เฮ้ยลุงแต่มีข่าวจากบนฟ้ามาล่าสุดเลย
ว่า
เรื่องด่วนเรื่องร้ายเรื่องแรง
อะไรที่ไหน
พี่ตูนวอนแลนจัดตอนนี้
ใช่เหรอ
ผมบอกแกเมื่อกี้ว่ารอแป๊บนึงลุ้นพร้อมกันอย่าเพิ่งเขาบอกว่าเจ้ามันเหลือ57แล้วเนี่ยว่าอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ทำไม่ติด
ไปว่าไอช็อปดิไปว่าไอช็อปไอช็อปอยู่ปะบอกพี่ตูนแป๊บนึงเออบอก
แล้วผมบอกแกอยู่ว่าลุ้นพร้อมกันอย่าเพิ่ง ไหลเชี่ยวจัดอะแลนอะ หมดผมว่าหมดเอาป่ะ
เดี๋ยวกูจัดอีกอันหนึ่งก็ได้มั้งไอ้เหี้ย
หมด
กันหมด
หมด ยังไงก็หมด